สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ แบ่งปลากัดกันอีกแล้วครับ มีอยู่3ตัวครับไม่รู้จะเอาไปทำอะไรครับ นี่ครับ เป็นมหาชัยครับ มหาชัยอายุ3เดือนครับ ฟอร์มมาดีครับ ตะเกียบคมครับ หางใหญ่ครับ กระโดกกลางตึงครับ ครับ สวยมากครับเพื่อนๆ ครับมหาชัยแท้ครับ ไซส์ประมาณ 1.4 1.5 ครับ มีอยู่3ตัวครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสนใจก็ตัวละ150 บาทนะครับ นี่ครับเพื่อน คึกมากครับ ดูครับดูฟอร์มครับเพื่อน ฟอร์มจัดจ้านเลยครับ จัดจ้านในย่านนี้นะครับ โอ้โหปลาเลยจะสวยขนาดนี้ ครับเพื่อนๆโอ้โหดูครับการยืนน้ำครับ ครับเดี๋ยวผมไปถ่ายอีกมุมหนึ่งให้ดูนะครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆอีกมุมหนึ่งครับ มุมนี้ก็จัดจ้านหน่อยครับมุมนี้ สวยงามพระราม8พระราม9พระราม11ไปเลยครับ นะครับ จากคลิปที่แล้วครับ galaxy มุกทองครับเพื่อนๆให้การตอบรับดีมากครับเพื่อนๆ แป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดเลยครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณที่มาอุดหนุนครับ นะครับ ก็จะแบ่งมาใช้ราคา ย่อมเยาให้ไปเลยครับ150 บาทเกรดนี้ไม่มีแล้วครับท้องตลาดครับ เกรดนี้500แน่นอนครับอย่างต่ำๆ นี่ครับ เพื่อนๆสนใจพาไปทำต่อได้นะครับ นี่ครับยืนน้ำสวยมากครับ มีอยู่3ตัวนะครับ เพื่อนๆ ใครสนใจก็ ทักทางไลน์หรือทางเฟซมาก็ได้นะครับเพื่อนๆ150 บาทนะครับ ถูกสุดๆแล้วครับนี่ ไม่มีที่ไหนจะถูกกว่านี้แล้วครับ เพื่อนๆดูการยืนน้ำครับ หน้าปลาสวยเลยนะครับหน้าปลาโค้งมนเลยนะครับ ถ้าเป็นลูกกระสุนปืนนี้ก็จะเป็น9 มม.นะครับ นี่ครับ โอ้โหยืนน้ำโคตรสวยเลยครับเพื่อน ครับเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ150 บาทนะครับอย่าช้านะครับ มีอยู่แค่3ตัวเองนะครับเพื่อนๆหมดแล้วก็หมดเลยนะครับรอบนี้ไม่มีแล้วนะครับ <laughs> หมดแล้วก็หมดเลยก็มีอยู่3ตัวครับ นี่ครับ สุดจริงๆครับนี่ นี่ครับ โชว์ตัวเดียวก็พอครับ ก็ อีก2ตัวก็คอกเดียวกันครับ สวยเหมือนกันครับ ไม่ต้องห่วงคุณภาพครับเพื่อนๆ คุณภาพคับเกรดแน่นอนครับ นี่ครับ ตื่นแล้วตื่นแล้ว ดูความคึกครับ วัยกำลังคึกเลยครับ โอ้โหคึกจัดคึกจัดคึกเหลี่ยมแตกเลยครับ นี่โอเคนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ inbox มาเลยครับทางเฟซหรือไลน์ก็ได้ครับ ราคา150 บาทครับผม นี่ครับ ก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิป ต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆนี่เร็วๆนี้จะมีแจกฟรีอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ครบ100 ซับ แจกปลาฟรีอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปเลือกก่อนว่าจะเอาปลาอะไรมาแจกเพื่อนๆดี โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม